หวานไหมพี่ โอเค เราจะทำการผัด ข้าวกับกะปินะฮะ นี่หอมๆเลย มันเรียบร้อยนะข้าว ผัด คลุกกะปิของเราเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลย สวัสดีเช้าวันหยุดนะเพื่อนๆเช้าอาทิตย์นะ นี่คือเครื่องเคียงของเรานะวันนี้เราจะมาทำ ข้าวคลุกกะปิกินกันนะ นี่เลยตามนี้เลยเครื่องเคียง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆข้าวคลุกกะปิ ครัวเชฟยศนะฮะ น่าทานไหมเพื่อนๆมาทานด้วยกันครับผม